สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับ All Forex Academy นะคะ แล้วก็สิ้นปีนี้เนี่ยเราจะมีไปถึง 100 คอร์สให้เรียนฟรีนะคะอ่ะทีนี้วันนี้เรามาพบกับหัวข้อแนวรับและแนวต้านใช้ได้ดีที่สุด หรือว่าคำว่าเหมาะสมก็ได้ใน Timeframe ไหนนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเรามาเรียนรู้ว่าแนวรับคืออะไรแนวต้านคืออะไรดีกว่า ตอนนี้เรากำลังอยู่กับกราฟทองคำที่เป็น Timeframe 1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่กับกราฟทองคำ Timeframe ดูตรงไหนดูตรงนี้นะคะก็คือ 1 ชั่วโมง ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าแนวรับคืออะไรและแนวต้านคืออะไร แนวต้านคือการที่ราคาปรับตัวขึ้นแล้วปรับตัวลงแบบนี้ เขาจะเรียกว่าแนวต้านก็คือ resistance นั่นเอง แล้วแนวรับคืออะไร แนวรับคือการที่กราฟเนี่ยปรับตัวลงมาและปรับตัวขึ้นไป ก็จะเป็น support นั่นเองนะคะ มันคือการกลับตัวของกราฟนะคะ แต่ทีนี้ก็จะมีคนมีคำถามมาว่าแล้วการกลับตัวนี้ จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน ซึ่งอันนี้นะคะเราต้องรอแท่งเทียน confirm นะคะ หรือว่าใช้แนวรับที่เป็น อีกฝั่งเทียบนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตีแนวรับและแนวต้านนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยอยากให้เรารู้อันนี้กันนะคะ ก็จะมีหลักการนะคะ ก็จะมีการที่กราฟปรับตัวขึ้นไปแล้วปรับตัวลง แบบนี้เขาจะเรียกว่าต้านนะคะ แนวต้าน แต่ถ้ากราฟเนี่ยปรับตัวลงแล้วกลับตัวขึ้นเป็นแนวรับนะคะ ทีนี้มันก็จะมี ใช้สัญลักษณ์ตัวย่อนะ ต้านคือตัว S ก็คือ resistance รับก็คือ support นั่นเองอ่ะทีนี้มันก็จะมีมาอีกก็คือจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับ และจากแนวรับกลายเป็นแนวต้านอ่ะอันนี้หมายความว่ายังไงนะคะ ยกตัวอย่างกราฟของตัวนี้เป็น uptrend ปั๊บเราก็จะเห็นว่า เอ้ยเขาเนี่ยมีแนวต้านอยู่ตรงนี้ ถ้ากราฟเนี่ยทำการทะลุขึ้นไปนะคะ ตูมเสร็จแล้วทีนี้เขาไปทำ high ใหม่นะคะ high ใหม่ก็คือตรงนี้ถูกไหม new high ก็คือขึ้นมาทำจุดสูงสุดตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยแนวต้านตรงนี้นะคะ จะกลายเป็นแนวรับทันทีทีนี้เราก็จะได้แนวต้านใหม่ แล้วก็แนวรับใหม่ก็คือตรงนี้นั่นเอง ถ้าเขากลับตัวลงมาตรงนี้ก็จะเป็นต้านใหม่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น แนวรับนะคะ อันนี้คือ concept ที่แนวต้านกลายเป็นแนวรับนั่นเอง อ่ะต่อมา แล้วแนวรับกลายเป็นแนวต้านล่ะคืออะไร ให้สังเกตจากกราฟที่การปรับตัวเป็นขาลงก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น low ที่เขาทำไว้ก็จะขึ้นไปทำ high แล้วทะลุลงมา low เดิมก็คือตรงนี้ฟึบทะลุลงมาจาก low เดิมตรงนี้ที่เป็นแนวรับอยู่ เขาจะกลายเป็น แนวต้านนะคะ โดยที่กราฟเนี่ยลงมาทำ new low ใหม่ จากรับกลายเป็นต้านให้สังเกตในขาลง จากต้านกลายเป็นรับให้สังเกตในขาขึ้นนะคะ คอนเซปต์ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราทวนกัน แนวต้านคือการที่กราฟปรับตัวขึ้นไปแล้วกลับตัวลงก็จะเป็นแนวต้าน แนวรับคือการที่กราฟปรับตัวลงมาแล้วปรับตัวขึ้นไป ก็จะเป็นแนวรับนะคะ แล้วแนวต้านกลายเป็นแนวรับ ก็คือให้สังเกตในตัวที่เขาเป็นขาขึ้นนั่นเอง ขาขึ้น ทำ high ไว้ทำ high ไว้นะคะปุ๊บย่อลงมาขึ้นไปทำ high ใหม่ แปลว่าต้านที่เขาทำ high ไว้รอบแรกกลายเป็นแนว รับนั่นเอง แล้วแนวรับกลายเป็นแนวต้านให้สังเกตในขาลงหรือว่า downtrend นั่นเองนะคะ การที่เขาทำ low ไว้ขึ้นไปทำ high แล้วทำ new low นะคะ new low ก็คือตรงนี้ แปลว่าจากแนวรับตรงนี้จะกลายมาเป็นแนวต้านทันที โอเคนะ คอนเซปต์ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้ากราฟจริงกันดีกว่าว่า เอ้ย ถ้าเวลาเราตีเราต้องตียังไง หรือว่าจำลองสถานการณ์ในการวางแผนยังไง อันนี้ย้ำนะคะว่าเป็นเทคนิคแนวรับแนวต้าน เราจะไม่เอาเทคนิคอื่นมาผสม แนวรับแนวต้านก็คือแนวรับแนวต้านElliott Wave ก็คือ Elliott Wave นะคะ เทคนิคอื่นก็คือเทคนิคอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่นำมาผสมเด็ดขาด อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกราฟจริงกันนะคะ หลักการการตีนะคะ ให้ตีใกล้กับราคาปัจจุบันที่สุด ราคาปัจจุบันคือที่ไหน ก็คือตรงนี้ 3585 ของทองคำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตีกันปั๊บ เดี๋ยวจะวาดให้ดูเลย วิธีการตีคือนะตีใกล้กับราคาปัจจุบันที่สุดนะคะอันนี้เป็นราคาปัจจุบันปั๊บ แนวต้านก็จะอยู่ตรงนี้เราใช้สัญลักษณ์ตัว R นะคะ แล้วก็แนวรับก็จะอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ แนวต้านที่ 1 และแนวรับที่ 1 ต่อมาแนวรับที่ 2 คือตรงไหน แนวรับที่ 2 คือตรงนี้นะคะ อันนี้มันเป็น concept ต้านกลายเป็นรับ แนวรับที่ 2 คือการกลับตัวแท่งเทียนตรงนี้ก็จะเป็น S2 ตรงนี้ก็จะเป็น S3 แนวต้านยังไม่มีนะคะ ต้องรอให้เกิดเขาเรียกว่ากราฟปรับตัวขึ้นไปแล้วกลับตัวลงมาใหม่ถึงจะเกิด แนวต้านใหม่นะ ถามว่าเอาแนวต้านนี้ไม่ได้ เพราะว่าต้องใหม่ฟังนะต้องใหม่และใกล้กับราคาปัจจุบันที่สุด ราคาปัจจุบันเราอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะมาเอานี้ไม่ได้ เอานี้ไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นทฤษฎีมาจากไหน จากประสบการณ์ส่วนตัวที่เทรดอยู่ในตลาดนะคะ เพราะว่าสังเกตแล้วเนี่ยเรามานับย้อนหลังแบบนี้ คือกราฟมันไม่ได้สนใจในตรงนี้แล้ว เวลาทะลุอ่ะมันทะลุไปหมดนะคะ ก็เลยจะให้นับอย่างนี้ ก็คือทวนกันอีกทีหนึ่งก็คือตีให้ใกล้กับราคาปัจจุบัน 2 ต้องสดและใหม่ สดและใหม่ในที่นี้หมายถึงอะไรที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ ใกล้กับราคาปัจจุบัน โอเค ทีนี้พอเรารู้นะคะ พอเรารู้หลักการแนวรับแนวต้านแล้ว เราจะใช้กับ Timeframe ไหนให้ได้ดีที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกัน พอเรารู้แล้วใช้กับฟังนะ แต่ละ product ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นทองคำแนะนำให้ใช้ 4 ชั่วโมงขึ้นไป 4 ชั่วโมงและเป็น day เห็นไหมว่าสังเกตไหมว่าทองคำเนี่ยมันจะทะลุทะลุทะลุหมดเลย เพราะการเหวี่ยงมันแรงเราอย่าไปบอกนะว่าเอ้ยเราใช้เทคนิคนี้มันใช้ได้ทุกคู่ ย้ำนะคะว่าแต่ละคู่เนี่ยอาจจะใช้ที่มันเป็น 1 ชั่วโมงยังไง ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเรา recap ไปตรงนี้มันคือแนวต้าน ถ้าสมมติว่ากราฟตรงนี้เนี่ยเราไม่เจอแนวต้าน เราจะเห็นว่ามีกราฟตรงนี้ แล้วก็แนวรับก็จะเป็นอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราจะย่อไปดู time frame ที่มันเป็น 1 ชั่วโมง แล้วเราก็กดเล่นไปว่ามันใช้ได้จริงไหมดูกราฟไปพร้อมๆกันนะคะ คือ ในกรณีนี้เห็นไหมคะว่ามันมีเคสที่ error เกิด breakout ด้วยเห็นปะเนี่ยเขาทำการ breakout ขึ้นไปแท่งนี้ แล้วก็กลับลงมาให้เข้า buy ในแท่งนี้ buy แล้วก็จะ SL ตรงนี้ แล้วก็ TP ก็อาจจะเป็น high ใหม่นะคะ อันนี้เป็นตัวเคสที่ error นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราดูย้อนหลังมาในแนวรับนะคะ ในแนวรับเราจะเห็นว่าถ้ากราฟในฝั่งนี้ยังไม่เกิดขึ้น ตรงนี้คือแนวต้านและตรงนี้คือแนวรับ ถ้าเรามาเข้า buy ที่แนวรับตรงนี้เราจะได้กำไร ยกเคสแนวต้านนี้แพ้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูแนวรับก่อนหน้านั้นใน 4 ชั่วโมงก่อนที่เขาจะเกิดขึ้น recap order ก็จะเป็นปั๊บเป็น ตรงนี้นะคะตรงนี้เราก็จะเห็นว่าแนวรับของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้นะคะ เราย่อมาดู time frame ที่มันเล็กลงในการที่จะเข้าเทรดไหม แนวรับอยู่ตรงนี้ ก็คือการที่กราฟเนี่ยทำกรอบสะสมพลังงาน sideway นะคะ แล้วก็เบรกขึ้น แล้วก็ขึ้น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 เรื่อยๆ แล้วค่อยมากลับตัวตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้าน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น แนวรับนะคะทีนี้เราเห็นเสร็จแล้ว เราก็วาง position ค่ะ วาง position ในการซื้อขาย ถ้าเราอยากซื้อแนวรับ เราดูใน 4 ชั่วโมงเป็นแนวรับ time frame 1 ชั่วโมงก็เป็นเหมือนกัน RR นะคะ แนะนำให้เป็น 11 อาจจะแบบ SL 1000 TP 1000 ก็ได้ ใช้คำว่าสำหรับทองคำช่วงนี้นะ ใช้ไม่ได้ทุกช่วงนะ ย้ำว่าช่วงนี้นะคะ เราต้องสังเกตพฤติกรรมไปด้วย ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็จะเห็นว่าให้วาง RR อยู่ที่ 700 เพราะ Product ทองคำเนี่ย มันมีการเหวี่ยงค่อนข้างสูงมากๆ ด้วยเศรษฐกิจด้วย ข่าวนอกตารางนะคะ ตัวนี้เราวางไปแล้วอยู่ที่ 1,500 นะคะ อันนี้เป็น RR 11 RR คืออะไร อัตราแพ้เท่ากับอัตราชนะ 11 แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากวาง RR ที่เขาเรียกว่าที่มันเป็น1ต่อ2 เราก็เพิ่มตรงนี้ไป 3,000 จุด จุดนับยังไงให้ไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านั้นนะคะเราก็recap ดู ถ้าเราวาง RR แคบเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะโดน SL เห็นไหมว่าตรงนี้เราเกือบโดน SL ไปแล้ว เหลือนิดเดียว 11 กับ 10 นะคะ 11 กับ 10 เห็นไหม เกือบไปแล้วที่เราจะโดน SL นิดเดียวนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยถ้าต้องบอกว่าถ้าสมมุติเราโดน SL นะคะ เราไม่ต้องไปมีอารมณ์ในการเล่นขนาดนั้นนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรา loss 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 ไปเรื่อยๆ พอร์ตเราจะพังนะคะอันนี้ก็ต้องศึกษาการวาง SL ดีๆ เนาะ แต่ถ้าสมมติมันจะมีบางคนที่ใช้บางโบรกเกอร์นะคะ spread ที่มันค่อนข้างถ่างในช่วงที่แบบเขาเรียกว่าชนข่าว พอหลังจากนั้นเนี่ยพอชนข่าวเนี่ยไอจุดตรงเนี้ยมันจะทำให้เราโดน SL ไปนะคะอ่ะตรงนี้ก็คือแนวรับเราสามารถใช้งานได้นะคะ เห็นไหมก็คือขึ้นไปชน TP และ TP นิดนึงแล้วก็ลงเลยเห็นไหม คือจะอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าตรงนี้เนี่ยบางโบรกเกอร์เนี่ยมันก็อาจจะแบบ loss ไปแล้วก็คือแพ้นะคะ เพราะอะไร เพราะโดน spread ในช่วงชนข่าว เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกโบรกเกอร์ต้องเลือกที่เป็น spread ต่ำแล้วก็น่าเชื่อถือได้นะคะ แต่ถ้าสมมติออเดอร์นี้ใครไม่โดน spread ก็แปลว่า TP ถ้าเราออกเท่าไหร่อะ 0.01 เราก็จะได้อยู่ที่ 30 เหรียญเลยนะคะ แต่ถ้าแพ้ก็ 15 เหรียญนั่นเอง อันนี้คือการใช้แนวรับแนวต้าน แล้วทีนี้เราจะเห็นว่าแนวต้านเนี่ยมันมีอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราไปเล่นแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้น เราลองเข้าออเดอร์ให้ดูแล้ว ตรงเนี้ยแพ้ อันนี้เป็น product ทองคำนะคะ แต่ทีนี้เราจะไปดูproduct อื่นกันบ้างGU บ้าง GU ดู Timeframe ที่เป็น 4 ชั่วโมงสิTimeframe ที่เป็น 4 ชั่วโมงของ GU นะคะ ถ้าใกล้กับราคาปัจจุบันก็คือจะเป็นตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ถ้าสังเกตเห็นเนี่ยจะเห็นว่าเขาเล่นได้หมดเลยตั้งแต่ที่เขาลงมาแนวรับตรงนี้ในรอบ 2 แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ในรอบ 2เดี๋ยวเราไปย่อยดู Timeframe กันที่มันเล็กลงนะคะ เห็นไหมว่า ตรงนี้เขาทำแนวต้านไว้ แล้วก็ตรงนี้เขาทำแนวรับไว้ ใกล้กับราคาปัจจุบัน ไปย่อดู Timeframe ที่เล็กลงกันดีกว่าปั๊บเขาทำแนวต้านไว้ ก็คือแนวต้าน กับแนวรับนะคะ เห็นไหมว่าแนวรับของตัวเนี้ย H4 นะคะ พอย่อยมาดู Timeframe 1เนี่ย ถ้าเราเข้า buy ตรงนี้ไปเนี่ย เราก็ได้กำไรนะคะ ก็อาจจะ SL แล้วก็ตั้งไปนะคะ คู่เงินเนี่ยจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องไปตั้ง SL เยอะเหมือนทองนะคะ เพราะว่า Product ในการวิ่งแต่ละวันเนี่ยมันไม่เท่าทองอยู่แล้ว ทองมันวิ่งแบบค่อนข้างที่จะเยอะถึงเยอะมากๆพอขึ้นไปหาแนวต้านแล้วก็เห็นไหมชนแนวต้านตรงนี้ก็ลงนะคะ มีการปรับตัวลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรับแนวต้านใช้ได้ แต่จะใช้ Product ไหนให้ศึกษา Product นั้นก่อน อย่างเช่น 1. ทอง เราก็ต้องไปดูแล้วว่าวิ่งเท่าไหร่ 2. คู่เงิน เราก็ต้องไปดูแล้วว่าคู่เงินนั้นน่ะสกุลรองเป็นสกุลอะไร อย่างเช่นอันนี้ US ดอลลาร์ มันก็จะวิ่งตามทอง ทองไปทางไหน GU EU หรือคู่ที่ต่อท้ายด้วย USD มันก็จะไปฝั่ง เพราะสกุลเงินรองมันมีผล USD นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะเล่นคู่ไหนให้ศึกษาว่าวิ่งเท่าไหร่ Product นั้นมันวิ่งเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราเอามาคำนวณ RR RR คืออะไร คืออัตราการที่วางออเดอร์อย่างเช่นตรงนี้ SL อาจจะไม่จำเป็นต้องถึง 1,000 จุดเลย 700 ก็เอาอยู่แหละ เดี๋ยวเรามาดูปั๊บ ปั๊บเข้า buy ตรงนี้SL 700 TP 700เห็นไหมเนี่ยมันแค่ 700 จุดเองนะคะ ที่เราเห็นกราฟมันแบบเหวี่ยงค่อนข้างสูงขนาดนี้ มันแค่ 700 เอง มันจะไม่เหมือนทองคำแต่ถ้าทองคำเนี่ยถ้าขนาดนี้แล้วถ้าดูจากภาพนะ น่าจะปาไปแบบ 1,000 2,000 อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ในการใช้แนวรับแนวต้านกับ Product ที่จะเทรดนะคะ แล้วก็บวกกับ Time Frame ก็แนะนำเป็น H4 แล้วก็เป็น Day เข้าเทรดใน 1 ชั่วโมงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปรับคอร์สเรียนฟรีกับ All Forex Academy นะคะ สิ้นปีนี้เขามีให้ถึง 100 คอร์สนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ